ตั้งใจฟังนะครับป สี่ทับสามวันที่สามเดือนสองนะครับซึ่ง คุณจะได้เรียนในเรื่องของตัวที่เรียกว่าการลบ นะครับ booklet อีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่ง นะครับแต่ว่ารอบนี้จะบวกในเรื่องของการคัดลอกข้อความไปด้วย นะครับ คัดลอกข้อความก็คือครูจะใช้สไลด์เนี่ยครับทั้งหมดสองสไลด์นะครับเดี๋ยวเอาไม้ก่อนลืมไม้ มองเห็นไหมครับไม้นี่อ๋อเห็นละ โอเคนะครับ อ่ะ จะสอนเรื่องของการควบกันไปเลยนะครับการลบ booklet แล้วก็ การคัดลอกข้อความนะครับอ่ะ สมมุติว่าคุณไม่ใช้ตัวนี้นะครับนี่คุณลบออกเลยนะครับนี่ ลบออกเลยนะ ทีนี้ ส่วนเวลาคุณใช้ booklet นะครับมันก็จะมีตัวข้อกล่องข้อความแบบนี้คุณเลือกได้นะครับกด แล้วก็ลากเข้ามาเป็นช่องแบบนี้นะครับ อันนี้เราใช้ก็คือตัวที่เป็นกล่องข้อความนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับคุณเขียนชื่อก่อน แบบนี้นะครับวันนี้รวมกันเลยครั้งเดียวแต่เป็นรอบงานรอบที่สองนะครับ เขียนชื่อชั้นเลขที่ นี่ครับ เคาะสองครั้งนะครับเว้นนามสกุลออกมา อ่ะ เลขที่ครับก็เหมือนเดิม เลขที่คุณนะครับป สี่ทับสามนะครับ นี่ครับอันนี้พอคุณได้เสร็จครับทีนี้เราจะรวมกันนะครับ ก็คือในเรื่องของการที่จะ Copy ข้อความเคยสอนแล้วใช่ไหมครับ หนึ่งถ้า Copy แบบนี้แบบที่หนึ่งนะครับถ้าคุณ Copy ตารางแบบนี้ ที่เป็นกรอบบล็อกไอ้ text box แบบนี้ครับแล้วคุณวาง คุณจะได้ text box สองประเภท นะครับก๊อปใหม่นะครับกดที่กรอบนี้ กดอะไรครับ คัดลอกแล้วก็วาง มันจะเป็นสองกรอบแบบนี้ครับ มันจะเคลื่อนย้ายได้แต่ถ้าเป็นกรณีที่เข้าอยู่ข้างในครับ แต่ถ้าอยู่ข้างในคุณก็ต้องดับเบิลคลิกเข้าไปครับเพราะว่าเราต้องการใช้กล่องเดียว บล็อกข้อความนี้ครับแค่กล่องเดียวคุณก็คลิกเข้าไปแล้วกดลากครับอันสุดท้ายนะ แล้วคลิกลากแบบนี้ครับ แล้วคัดลอก นะแล้วคุณวางครับ วางไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ อ่ะทีนี้มามาดูข้อสังเกตครับทำไมไอ้ตัวนี้มันถึงอยู่ข้างบน และทำไมถึงไม่ต่อข้างล่างคุณรู้สาเหตุไหมครับ อ่ะตอนที่เรา Copy ตอนแรกครับซึ่งมันจะเป็นแบบนี้หนึ่งคุณสามารถที่จะเลื่อนแบบนี้เข้ามาให้มันเท่ากัน นะครับ เลื่อนกล่องข้อความ นี่แบบที่หนึ่งนะ แบบง่ายนะครับ เห็นไหมครับ เพราะอะไร เพราะกล่องนี้มีขนาดเท่านี้ ข้อความจึงไม่สามารถที่จะเลื่อนออกไปฝั่งขวาได้ เห็นไหมครับ นี่ นี่คือแบบที่หนึ่งนะ หรือแบบที่สองครับ เวลาคุณเลือกลากเนี่ย มาวางตรงนี้นะครับ มันจะเป็นลูกศรฝั่งนี้เห็นไหมครับ เลื่อนไปฝั่งซ้ายและฝั่งขวา อันนี้จะแบบเฉียง เห็นไหมครับ สี่สิบห้า องศา ฝั่งนี้จะเป็นขึ้นบนกับลงข้างล่าง ทีนี้ถ้าคุณต้องการแบบกล่องข้อความแบบนี้ครับ ไม่ให้มันออกฝั่งฝั่งนี้ คุณก็เลือกอย่างนี้นะครับ คลิก แล้วก็คัดลอก อยากให้มันมาข้างล่าง ก็กด enter นะครับ คลิก คลิกด้านหลังนี้นะครับ คลิกด้านหลังเห็นมันกระพริบอยู่ใช่ไหมครับ คุณกด enter หนึ่งครั้งครับ ให้มันลงมาก่อน แล้วคุณค่อยวางข้อความ แล้วก็วาง วาง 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 แบบนี้ เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ้าว ทีนี้การ Copy ข้อความหลักการมันเป็นแบบนี้ แต่ทีนี้มาเข้าเรื่องของ booklet ครับ ตกแต่ง booklet อ่ะ ทีนี้ booklet คืออะไร ก็ลากแบบนี้นะครับ คุณเห็น booklet ไหม มันอยู่ในหน้าแรกครับ นี่หน้าแรก นี่ครับ booklet ของเรา กดเข้าไปครับ สามเหลี่ยม ถ้าคุณเลือกแบบนี้ มันก็จะจุดแบบนี้ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเลือกจุดสามเหลี่ยมนี้ครับ เป็นรูปเครื่องหมายถูกก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าไม่เลือกก็กดคำว่าไม่มี จะอยู่ซ้ายบนสุด มันก็จะหายไป แต่ถ้าคุณต้องการ booklet ที่เป็นแปลกๆกว่านี้ ไปที่สัญลักษณ์นะครับ นี่มันจะมีการเรียงลำดับครับ ซึ่งหนึ่งจะมีในเรื่องของลำดับตัวเลข หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ขีดกอไก่ขอไข่ แล้วก็ตัวที่เป็นเลขไทย เห็นไหมครับ ต่อมาถ้าเป็นหัวข้อลักษณะย่อย สามารถที่จะใส่รูปภาพได้ครับ อ่ะ รูปภาพมันก็จะมีในเรื่องของไฟล์ที่เป็นรูปโฟลเดอร์ ก็คือรูปไอคอนของตัวที่เรียกว่าเดสก์ท็อป เวลาคุณกดเข้าไปครับ คุณดูนะ เวลากดเข้าไปครับ ถ้ารูปภาพคุณมี คุณสังเกตที่ตรงนี้นะครับ Picture นี้นะครับ Picture นี้นะ ถ้ามีคุณกดนี่ครับ แล้วก็แทรก แทรกเสร็จจะเป็นรูปรถแบบนี้ครับ นะ ลองเล่นดูนะครับ ทีนี้ลองทำสักสิบชื่อพอชื่อตัวเองนะครับ งานนี้ก็คือ booklet บวก Copy นะครับ พอเข้าใจไหมครับ อ่า งานนี้ชิวๆนะครับ